การเจรจาภาษีทรัมป์กับทางสหรัฐเนี่ย กำลัง มีความตึงเครียดทวีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สาเหตุเนื่องจากในวันนี้นะครับ มีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยบรรลุข้อตกลงเจรจากับอินโดนีเซีย โดยกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าเข้าไปที่สหรัฐเนี่ย 19% แล้วก็อินโดนีเซียเนี่ย ไม่เก็บภาษีสินค้าของสหรัฐที่นำเข้าอินโดนีเซียเลย เวลานี้นะครับ ประเทศไทยกำลังถูกล้อมนะครับโดยเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ย ในอัตรา 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไทยเนี่ย ไม่สามารถเจรจานะครับให้อัตราปัจจุบันเนี่ย 36% เนี่ยลดลงมาได้เนี่ย มันจะกระทบ ต่อ เศรษฐกิจของไทยเนี่ยอย่างหนักเลยครับ สินค้าที่ ไทยผลิตและส่งไปสหรัฐเนี่ยนะครับ ในสินค้ารูปแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันเนี่ยที่ผลิตในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าสินค้าของไทย จากเดิมราคา100นะครับ ในอนาคตเนี่ยจำเป็นจะต้อง ตั้งราคาขายในสหรัฐเนี่ยในราคา136เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับราคาเดิม100ราคาใหม่จะกลายเป็น120หรือ119เนี่ย ยอดขาย สินค้าที่ผลิตจากไทยเข้าไปในสหรัฐเนี่ยมันจะลดนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันจะลดจาก100ลงมาเหลือสัก80ชิ้นนะครับจากเดิม100ชิ้นลงมาเหลือสัก60ชิ้น แต่ในข้อเท็จจริงครับ มันจะลดลงไปจนกระทั่งเหลือ0ชิ้นครับ เพราะว่ามันจะไม่มีใครเนี่ยนะฮะที่เป็นผู้นำเข้าในสหรัฐเนี่ย ที่จะมาซื้อสินค้าจากไทยเนี่ย ถ้าเขาสามารถจะซื้อสินค้าลักษณะเดียวกันเหมือนกันเนี่ยจากประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านด้วยกันเนี่ยนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเจรจา ของรัฐบาลนี้นะครับ ผมคิดว่าจะต้องมีความเข้มข้นนะครับ มีการมองไปข้างหน้าเนี่ยให้ละเอียดมากกว่าเดิมนะครับ